วันนี้เชฟจอมพาทำแกงเลียงเห็ดรวมครับ เมนูเพื่อสุขภาพซดกันร้อนๆเลย เริ่มด้วยเห็ดฟาง 100 กรัมครับนำมาหั่นผ่าครึ่งก่อนเลยนะครับ ถ้าดอกใหญ่ก็หั่นเป็น 3 ส่วนนะครับ เห็ดหูหนูอีก 100 กรัมครับ มาหั่นพอดีคำเลยครับ เห็ดชิเมจิอีก 200 กรัมครับนำมาหั่นโคนมันออกนะครับ แล้วก็เห็ดหอมสดอีก 100 กรัมครับนำมาหั่นออกตามภาพเลยนะครับ แล้วก็มาเตรียมในส่วนของเครื่องแกงกันเลยครับ กระชาย 2 ช้อนโต๊ะครับนำมาหั่นเป็นท่อนๆเล็กๆก่อนนะครับ จะได้ปั่นง่ายๆ หอมแดงอีก 3 หัวครับ หั่นเช่นกัน พริกจินดาแดง 5-10 เม็ดครับ ตามความชอบเลย พริกไทยเม็ดประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับนำไปโขลกก่อนก็ได้นะครับ จะได้ละเอียด กะปิหวานอีก 1 ช้อนโต๊ะครึ่งครับ ใส่ลงไปเลย เนื้อกุ้งลวกสุกอีก 3 ตัวครับ เพื่อความหอม รากผักชีอีกประมาณ 3 รากครับ ซอยเล็กๆก่อนนะครับ ใส่ครบหมดแล้วก็ปิดฝาปั่นได้เลยครับ ปั่นละเอียดแล้วก็ตักพักไว้ก่อนเลยครับ มาต้มน้ำเตรียมกันเลยครับ เทน้ำเปล่าลงไปในหม้อประมาณ 700 ml ครับ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราปั่นเมื่อกี้นี้ลงไปได้เลย รอจนน้ำเดือดนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือดก็คนให้เข้ากันด้วยนะครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เห็ดชิมิจิของเราที่เตรียมไว้ลงไปเลยครับ ตามด้วยเห็ดหอมสดครับ แล้วก็เห็ดฟางครับ ใส่ลงไปเลยครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ คนให้ทุกอย่างสุกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็หมั่นช้อนฟองหน่อยนะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลมะพร้าวอีก 1 ช้อนชาครับ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ช้อนฟองต่ออีกเล็กน้อยครับ แล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปเลยนะครับ ใบแมงลักนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ กลิ่นจะหอมมากๆเลยครับ กดๆลงไปให้ใบแมงลักจมแล้วก็สุกด้วยนะครับ ขึ้นมาเขาจะได้ไม่ดำ แกงเลียงของเราข้นคลักเลยครับ โอ้โหอากาศหนาวๆแล้วมาซดร้อนๆแม่มันโล่งคอดีจังเลยนะครับ ลองทำกินกันดูครับ ไม่ยากเลย